สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้ออกมาสวนนะคะ มากับเจ้าบิ๊ก มากับเจ้าบิ๊กนะคะ มาไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้มาแล้วนะคะ ก็ได้หลายประมาณคือกัน นี่ หามาต้อนแม่ แม่วันใจเพิ่นสิมามื้ออื่นหรือเปล่าค่ะ ได้บ่หลายปานใดดอก บุญหลายนะคะ ที่ได้ มันกำลังออกสั่นๆ อยู่นี่ นี่ค่ะ ไปขุดตั้งแต่เที่ยงนะ ได้ประมาณ 10 อันนี่นะ <coughs> อันนี้ก็เป็นหมากม่วงของเฮานะคะ นู่นกกมันดก <coughs> ดกแฮง ดกอยู่นะคะ อันนี้มันเป็นหมากม่วงออกร่องนะคะ มาเบิ่งสวนมันนะ ปีนี้ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ปลูกทันนะ หญ้ากะฮก หัวหน้าเอาทันอยู่ปีนี้ หญ้าหนาแฮง เพราะว่าปีกายนี่พวกหนูเฮ็ดแบบ <coughs> บ่ได้ดูแลไง แล้วพันธุ์มันหลาย ลอกนี่ก็งามนะ <laughs> บรรยากาศมื้อนี้นะ บ่เห็นแดดเลยนะ มื้อนี้เป็นอากาศดีมากเลย เบิ่งวิวภูเขาบ้าน คือเห็ดคือสิออกนะคะ สวยนะแม่ ร่องมันกะ นี่นะ ขนาดหนูเฮ็ดบ่เฮ็ดร่องสูงนะนี่ เฮ็ดร่องเตี้ยนะนี่ ในการเดี๋ยวก็สิได้ใส่ปุ๋ยนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวพาคนงานมาใส่ปุ๋ย อันนี้นะแซ่บ มันบ่ขึ้น เดี๋ยวเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวไปเอาเสียมมา ย้ายได้ค่ะ ตอนที่ฝนตกนี่ <laughs> เดี๋ยวลองย้ายเบิ่งก่อนเด้อ ว่ามันสิเป็นจังใด เดี๋ยวย้ายมันก่อนนะบิ๊กเด้อ เดี๋ยวก็สิได้ใส่ปุ๋ยอีก มันแซม เดี๋ยวเฮาแซมกันเนอะ บ่ออกแล้วนี่ เดี๋ยวไปหาย้ายอีกนี่ ถ้าเบิ่งใหม่ <laughs> มันก็คือชื้นอยู่ดอก เหยียบให้ดินมันแน่น เดี๋ยวไปหาย้ายอีกก่อน คันมาสวนก็แบบนี้แหละคุณแม่เอ้ย อยู่บ่สุขดอก ต้องมีตัวแลกเปลี่ยน ฮากบ่ค่อยอยากมีปานใดนะ ลองนี่กระหลงนี่หัวหน้า ตัวนี้ฮากรากดกนะ นี่ถอนออกมาค่ะ ถ้าสิบ่ย้ายอยู่นี่หลายนะหนูนะ หนูซ้ำไว้มันเป็น ออกเป็นคู่เป็นคู่ อันตายก็ตาย อันเกิดก็เกิด บ่เป็นหยัง ถ้าเป็นคอมมิวนิสต์นะต้องใส่เผาไหม้นะ ถ้าบ่เผาไหม้บ่อยู่นะ งวดก่อนนั้นมาถากหญ้าก็เลยปักแซมแซมไว้นี่ มันก็ออกให้อยู่นะเนาะ ค่ะ เฮาได้อันใดเฮาก็ปักเลยปลูกมันน่ะ ถ้าเฮาปลูกทันนะมันสิได้ ถ้าปลูกบ่ทันมันสิบ่ได้ ปีนี้ก็เลว ตะหมกปลูก บ่อยากปลูก ข้อยอยากปลูก ข้อยบอก มาจากบ้านแม่นงยาวนะ เลวปลูกมันนะ อยากปลูกมัน เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวบ่ได้นะ ถ้าฝนตกชุบแล้วเฮาปลูกนะ มันสิบ่ค่อยจะเกิดนะ สังเกตเบิ่งเด้อ ถ้าฝนมาใหม่นี่ เฮาปลูกทันพยายามปลูกเลยค่ะ ถ้าปล่อยให้มันไปปลายนะ มันสิบ่ทัน หญ้าก็หก มันก็ตายนะ ให้เลือกเอา ตะหมกมาพ่นหรือยังนี่ ค่ะ นี่ ได้การอยู่นะปีนี้นะ ขอบคุณเทวดานะ ค่ะ หนูก็สาธุ <laughs> มาเห็นสวนแล้วก็ดีใจนะแม่ แม่นัด <laughs> ปีนี้หนูปลูกมันทันนะคะ หนูสิพยายามดูแลเอา ค่ะ เดี๋ยวก็สิได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็แพงแพง สอบละ 1,500 แล้วค่ะว่า ยูเรียนะ ขนาดบ่แม่นกระต่ายนะ ที่กระต่ายดำบ่แม่นสอบละ 2,000 บ่ ปุ๋ยก็สอบละสองมัน มากับปุ๋ยก็สอบละ 2,000 มันกิโลละ 2 บาท 50 หักเฉลี่ยค่าแรงแล้ว หักลบกบหนี้แล้ว ก็ต้องได้เฮ็ดค่ะ เพราะว่าเฮาเกิดมาเป็นชาวไร่ชาวนาเนาะแม่ ถึงสิถูกสิแพงเฮาก็ได้เฮ็ดอยู่นี่แหละค่ะ ถ้าเศรษฐกิจดีก็ขอบคุณ ปีนี้ก็ถือว่าขอบคุณนะคะ ราคามันดี ค่ะ ไป กลับไปลอกบ้านดีกว่า เบิ่งบรรยากาศไหมนะคะแม่ ดีดี อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะ บางเทื่อก็บ่คิดมากนะ ถ้ามาอยู่ไฮ่อยู่สวนก็สิบ่ได้คิดฟุ้งซ่านไง ถ้าอยู่เฮือนแล้วมันเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็เข้าไปเบิ่งในช่องโซเชียลแล้วก็ โอ้ คุณแม่เอ้ย บางเทื่อเฮาก็น้อยใจเนาะ แต่ว่าปัญหาชีวิตของหนูแล้วตั้งแต่เกิดคดีมานะ มีแต่ทัวร์กับทัวร์นะคะ ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดก็ถือว่าเฮาบ่ได้ผิด เว้าหยังมาก็เฮาก็ตอบได้ไง เพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นคนเริ่มเป็นคนก่อ ก็บ่แม่นผู้ใดดอก ก็ญาติหนูเองนี่แหละ ก็บ่เป็นหยัง เฮาอยู่เพื่อความถูกต้องค่ะ สวย ภูมิใจนะปีนี้ค่ะ เดี๋ยวมีเงินก็สิลงยางบ่ หรือว่าจะได้ ตะมอกใส่ปุ๋ยยางอยู่ลอกโน้นนะค่ะ ป่ายางหนูก็ขามไปลอกโน้นนะ ลอกที่โล่งๆ นั่นนะ ขามไปลอกโน้นนะ ฝั่งโน้นสิเป็นลอกยางจนฮอดบ้านเลยนะคะ ขามลอกนี้ลอกยางโน้น แล้วก็ลอกยางนี่ แล้วก็ลอกมัน แล้วก็ลอกยางหนู แล้วก็ยาวเข้าไปในบ้านเลยนะคะ เป็นเจ้าเป็นเจ้าอยู่แต่ละเจ้า แล้วก็ได้ใส่ปุ๋ย แล้วก็ได้เอาหญ้าออก หนูยังบอกตะมอกเอ้ย พ่นไปเลย เดี๋ยวเฮาค่อยมาเล็มทีหลังหญ้านะ บ่ยากหรอกว่าแต่อยู่ท้องนี่มันหญ้าหกหลาย เฮ็ดให้มันเฮาบ่ขึ้น หญ้ามันหนานะ มันคุมมันนะ สงสาร คือคนเฮานี่แหละเนาะ หายใจบ่ออก ตะมอกมาเล็มหรือยังตรงนี้ มันหก แต่ว่าหนูถากให้แล้วรอบนึงไง เพิ่นเฮ็ดเล่นอยู่ หนูบอกทำงานเฮ็ดเล่นนะ บ่ทันค่ะ บ่ทัน บ่ทันแล้วก็เมื่อยไผเมื่อยตัวเองนี่ค่ะ ค่ะ ไป เฮาสิไปลอกสวนในบ้านนะ เมื่อวานน่ะถากได้ร่องหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้หาไปซ้ำอีก อากาศแบบนี้ทำงานได้ไวนะคะ ชั่วชั่วชั่ว ดินก็อ่อนพร้อม <laughs> พาเบิ่งแต่สวนมัน นี่ก็มีต้นหมากขนุน ต้นมะขาม ต้นหมากม่วงนะคะ หนูบอกบ่ต้องตัดถิ่มเด้อ เอาไว้กินหมากมัน ยามเฮาอยาก มันบ่มีแล้วมันอยากได้ คนเฮาถ้ามีแล้วมันสิบ่อยากกินไง มันดื้อ มันขวาง <laughs> เขาเอิ้นคนขวาง มีแล้วบ่อยาก ถ้ามีแล้วก็อยาก บ่มีแล้วก็อยาก ถ้ามีแล้วก็บ่อยาก เออ มันสิเป็นแบบนี้แหละ มันดื้อ แต่ว่าของกินบ้านเฮากะขอกันกินได้อยู่นะ ค่ะ ก็บ่ถึงกับขาย แต่บางคนก็ขาย บางคนก็ขอกันกิน ถ้าอันใดเขาขายเฮาก็ซื้อ ขอบ่ได้ก็ซื้อ ถ้าขอได้ก็ขอ อ่ะ ไป บิ๊กกลับบ้าน เดี๋ยวมื้อแลงก็สิได้เฮ็ดหน่อไม้อันนี้นะ โอ้ อันนี้ก็ขอบคุณนะคะ รถบรรทุกของที่แรกพระอาจารย์ซื้อให้นะ บัดนี้มันอันนั้นก็เลยเปลี่ยน อันนี้ก็เป็นของอัน FC ป้าเจมส์นะคะ ซื้อให้นะคะ 3,500 เนาะ โครงใหม่นะ แต่โครงเก่านั่นก็เลยเอาให้ลุงฤทธิ์ไว้ใช้ ลุงฤทธิ์บอกจักบาท หนูบอกบ่เอาดอก เพราะว่าเฮากะเอาไว้ก็บ่ได้ใช้ไง เลยให้ลุงเอาไปใช้ หนูซื้อของเขา 2,800 3,000 ทั้งติดพร้อมน่ะ คันเก่านะ หนูก็เลยเอาเท่าใดก็เอา เพราะว่าหนูบ่รู้จักหม่องสิซื้อไง บัดนี้พอได้คันใหม่ ลาวก็เลยมาขอซื้อ ก็เลยขายให้ ก็เลยเอาให้ลาว แต่ว่าป้าลาวก็เอาเงินมาให้ หนูก็เลยว่าบ่เอาดอก อ่ะ กลับบ้านเนาะ ก็ได้ตัดลงอันนี้ก็ได้ มันที่สวยนะ ออกมานี่ ไม่ได้ตรงนี้นี่ น้ำมันสิหละเบิดเลยนะ แถวนี้นะคะ น้ำมามันสิราบเบิดเลย เพราะว่ามันเป็นที่เสมอไง แถวนี้มันจะเป็นที่เสมอราบลงไปเบิดเลยแถวนี้นะ ถ้าน้ำมานี่น้ำทางหมดอะค่ะ เต็มเบิดเลยแถวนี้ สวยนะ มันดินทรายทางนี้ก็สวย อันนี้จะเป็นร่องเขาปลูกหลานะ นี่จะกำลังสิเริ่มตาย แต่ถ้าละมันสดมันก็ออก อันนี้จะเป็นป่าปาล์มค่ะนะ โน่น วิ่งเลย ไม่ต้องขึ้นรถ ไปวิ่ง ไม่ต้องขึ้นนะ ไม่ให้ขึ้น <laughs> วิ่งเลยลูก วิ่ง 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 ไม่ต้องขึ้นนะ เอาไปเบิ่งตะมอกใส่ปุ๋ยยางนะ ทีแรกว่าสิใส่ปุ๋ยไง หัวหน้ามันขึ้นมาแล้วมั้ง หยอดน้ำกรดเหรอ ฮะ เอาไปทำไม เก็บไปทำไมเยอะแยะ เอา ต้องเอาหยังมาปลูก ได้จักมีดแล้วนี่
มีดเดียว
โอ้ย
ก็ไม่ได้กรีดสักที หากเมื่อกี้เนี่ยมันเริ่มจะออกแล้ว
มื้ออื่นใส่ปุ๋ยอ่ะ
อื่นมาใส่ตอนเช้า ได้เช้าก็เก็บดีดอก
เออ ตอนเช้ามันใช่แต่เช้าพอสายๆ แม่แล้วสิมา ไปกลับบ้าน กรีดหรือบ่หยังนี่ กรีด
ไม่ลืมตาบ่
เอ้า ก็เห็นหน้ามันอยู่ในนี่ นี่ นี่ นี่
ก็กรีดแล้วก็กระปายนี่เมื่อกี้นี่
เอา บ่แม่นเขาป้ายก่อนบ่จังกรีด โอ้โห <laughs> อันนี้จักมีด คุณแม่เอ้ย พุ้นนะ โอ้ กว่าสิได้เงินเขานะ เออ งานคืองาน เดี๋ยวฝนก็ตกอีกนะ แมลงนี่ อันนี้ก็เก็บเอาได้นะนี่ รับสองมีดเลยได้ออกมากรีด โอ้ย ทำเองก็ไม่ทันแล้วก็บ่นนี่ เนาะแม่เนาะ เบิ่งป๊อด ทำไปเถอะ ทำคนเดียวก็ตายคนเดียว เหนื่อยคนเดียว เผาเลย เนาะ เนาะมีบเนาะ ทำคนเดียว เหนื่อยคนเดียว ตายคนเดียวได้ บิ๊ก โอ้ย เจ้าของนะกรีดเป็นแท้นี่ ดูดู ผู้ เฮ้ย ไม่ไว้ใจกันเลยนะ ถ้าไม่ไว้ใจก็ทำคนเดียวไปเถอะ นอแม่นอ อันนี้ยางหนูปลูก 4 คูณ 4 นะนี่ มันกว้าง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอะไร อ่ะ ค่ะ ล็อกนี่ก็กี่ไร่นะ 6 ไร่บ่ วัดละ 6 ไร่นะคะ สองล็อก ล็อกละ 6 ไร่ ค่ะ ค่ะ ก็เลย ล็อกนี้มาจากกรุงเทพนะคะ พอได้เงินจ้างออกก็เลยซื้อเบี้ยยาง ซื้อต้นยางเบิด 20,000 นะ สมัยนั้นต้นละ 60 บาทค่ะ แล้วก็จ้างเขาขุดหลุมอีกหลุมละ 7 บาท สมัยปี 2545 นะคะ เออ หนูมาอยู่บ้านปี 2545 ปลูกเดือนพฤษภานี่แหละ ประมาณนี่แหละ ค่ะ กรีดได้จักปี <laughs> หนึ่ง สอง สาม 3 ปี 4 ปีนี้ 5 ปีนี้ กรีดได้ 5 ปีนี่ นับปีได้นะคะ ปีละหนา อันนี้ปี <laughs> เพิ่งก็จะเปิด ฮะ กรีดอะไรนะ อันนี้ 1 ปี อันนี้ 2 ปี อันนี้ 3 ปี นี่ดูวาดมันนี่ <laughs> เบิ่งหนูเอาจนแบบมันยิ้มให้เลยเนาะ กรีดบ่งาม บ่ได้ไปโรงเรียนไง อยู่ๆ ก็มากรีดได้ส่ำนี้แหละ ค่ะ แถวไผแถวมันนะ อันนั้นแถวหนู แถวหนู อันนี้แถวหนู อันนั้นแถวตะมอก <laughs> แถว 1 กับแถว 3 นี่ของหนูนะ ตะมอกแถว 2 กับแถว 4 นี่สิเป็นแถวของตะมอก บัดสั้น อันใดงามนี่สิเป็นของหนูนะ อันใดขี้ร้ายนี่สิเป็นของตะมอกนะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ ใบมะกรูดด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ